โอ้โห
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ขอให้มีความสุขเยอะๆนะ เจออะไรก็ให้ผ่านไปผ่านไปได้ดีนะ
นี่
เป็น เอฟ ซี อยู่น้องๆก็คงสงสัยออกโรงพยาบาลแล้วมั้ง ค่ะใช่ค่ะ
ร้านยายแดงนะฮะทุกคนไทยมาร์เก็ต
ย้ายเบอร์แต่แรกเนี่ย เข้ามาเข้ามาดูกันไหมเอาน้ำอะไรดื่มไหมน้องเร็วไหม
ก็คือว่า
ถือว่าเป็นบ้านตัวเองก็แล้วกัน
มุ้ยเหมือนมินิมาร์ทบ้านเราเลยทุกคน
มามาเป็นบ้านเขานั่นแหละ
แบบบ้านเฮาเลยเนาะ
ร้านเจ๊แดง
ร้านยายแดงเพิ่งติดป้ายข้างหน้าร้านยายแดงทุกคน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มีของไทยหมดเลยนะครับนี่มีเจ้าสัวด้วย หมูหยอง
เอาเลย
ดูสิ
นี่มีปลูกด้วยนะมีของอ่ะมาจากซิดนีย์อันนี้พวกนี้มาจากซิดนีย์เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้โห ครับ
มีกระทิงแดงเอาน้ำอยู่น้อง
มีกล้วยด้วย มีเยอะแล้ว
เอาน้ำมาสิมีน้ำกินบ่ อ่ะน้ำเอาน้ำ
ขอบคุณคุณยายแดงนะครับ
จ้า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  เอาเลยเอาเลยจ้าเอาเลยจ้าน้อง
เปิดจองทุเรียน
อันนี้เป็นเครื่องดื่มของไอ้ของไอ้ มอสซี่เขา อ่าทุเรียนรู้สึกว่าจะเอาไปที่โรบินเบลนะ มันแข็งเรา ของเขาก็มีนะ
นี่คือแบบ
แต่ก็
ของไทยหมดเลยทุกคน ใครที่อยู่เมืองมิวจูล่านะครับ ออสเตรเลียนะครับมาช็อปได้ที่ร้านยายแดงอยู่ในเมืองเลย ของไทยมีหมด นี่เบิร์ดพี่น้อง มะม่วงจากบ้านเรา เลิศบ่
อ่ามีก็บอกร้านไทยไง
ก็คือว่า จบ
จบ
อืม
ผลไม้ก็มีจ้าล่าสุดกล้วยอะไรน้อยนา
สวัสดีค่ะ น้องๆแพรวพราวกับน้องสันนะมามาเยี่ยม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 ร้านยายแดงนะคะมาโคโกสลีนะคะที่เมลจูล่านะคะ
ได้อะไรคะ ได้อะไรลูก
เริ่มไหมคูเตอร์
รอดถ้ามาแบบนี้ก็อาจจะ
เอาสีไทยไทย
เอามา
เออ นี่พี่น้องเบื้องผมเป็นเบื้องหลังคูเตอร์เป็นเบื้องหน้า
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านอาหารที่ที่เหมือนบ้านเรานะฮะพี่น้อง <laughs> เห็นแบบนี้นะพี่เนี่ยเห็นแบบนี้นะอันกะ
อ่ะ เออ
กะกะว่าเลยกะ กะว่าเลยคิดถึงบ้านแล้วเพราะว่าทุกอย่างมันขึ้นจากอีบ้านเขาเลย
อีหลี
เบิ่งพี่น้องล่าสุดเล่งไปแล้วคือมาม่า
เออ
ทุกคนมันเหมือนบ้านเราเลย
ใช่
เนี่ยคือร้านอาหารร้านร้านขายอะไรนะร้านมาร์เก็ตยายแดง
อืม
นะครับผมร้านยายแดงเนี่ยเหมือนบ้านเราเลยทั้งหมดดูอันนี้ก็มีต้มยำอะไรมีหมดเลย
เออ มีหมดเลย
ดีมากทั้งหมด
โจ๊กขนองคูเตอร์
เออโจคานัวก็มี
มาตั้งกวางตั้งไก่ได้นี่
มาตะกวงตังไก่ครับนั่นของที่นี่เอา ที่เราพี่ดอกนั่นสิก็มี
ปลาหวานบอบอน
ประวานก็มีเอาประวานเล็กหน่อยเอา
เอามาม่าเอาเต็มหัวเออมาม่าเลิศ
เลิศ มาม่าไวๆ
มาม่าก็มีนะฮะ
โอเคนะครับทุกคนก็
โอเค
เราเจอกันนะครับวันนี้ที่ ร้านอาหารนี้ก็อยู่ที่ออสเตรเลียที่เมืองมิจูรานะครับผมวันนี้ก็แสดง
โอเค
มันมีอีกที่ร้านหนึ่งนะคะที่
เสร็จเรียบร้อยราบรื่นไปด้วยดีเลยทุกอย่างก็คือ
ที่ โรบินเบลมันมีสองสาขา
ลงตัวสนุกสนานนะฮะ
ครับ ไป มาม่าไหม มาจากวันไหนกินหมูแผ่นที่เก่าแบบวัน อืม ยกเมืองไทยมาอยู่นี่เลยร้าน นี่จุ ไปเราก็จับอุบลไม่เป็นไร
เจ้าอุบล
เลิศ
กินบ้านเหรอ
<laughs> โอเคครับ ขอบคุณ ยายแดงนะครับ จริงครับ
ใส่บอลกินอย่างไร
โอเคครับนี่คือร้านยายแดง ขอให้ มาดูบ้านเมืองเขานะครับทุกคน นี่ทุกคน ร้านยายแดงอย่าลืมนะ